สวัสดีครับ มากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับในช่อง Free Mind นะครับ วันนี้ก็ ซีรีส์ลีทาลีลาธรรมมายากรรมนะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องเอ่ออะไรวะ เอ่อ ปัญหาใหญ่สุดของการพิจารณาธรรมจนเข้าใจความเป็นจริงอย่างถึงที่สุดคือ คืออะไร <coughs> นะครับ เอ่อ บาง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 สำนักนะครับบาง บางเอ่อสำนักปฏิบัตินะครับนะบางแนวทางนะครับ ก็ใช้การพิจารณาธรรมคือยกขึ้นสู่วิปัสสนาแล้วก็แล้วแต่นะครับนะพิจารณาธรรม จนถึงที่สุดนะเห็นหมดนะครับ แยกรูปแยกนาม นะแยกกายแยกจิตอะไรก็แล้วแต่นะครับจนเห็นไปถึงสภาวะแบบที่มันแตกดับไปอะไรก็แล้วแต่นะครับนะ จนมันปลงมันวาง นะครับ ก็เลยนึกว่านิพพาน <laughs> นะ แล้วแต่จริงๆเป็นอะไรนะครับ คือไอ้ตัวพิจารณาเลยแหละตัว ตัวหลงเลย นะครับหลงพิจารณานะครับนะการแปรปรวนไปของธรรมทั้งหลายนะครับ รูปลักษณะใดๆก็ตามเป็นมายา ที่เรารับรู้ผ่านทางอายตนะ รองรับด้วยการปรุงแต่งของเราเองทั้งหมดเลย นั่นคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มพิจารณาธรรมขึ้นมาเนี่ย หลงทันที นะหลงว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จริงๆ ขันธ์ก็ไม่ยังไม่ใช่ขันธ์เลย นะ ธรรมยังไม่ใช่ธรรมเลย นะครับโดยความเป็นจริงนะ อันนี้คือพอไปพิจารณาตามความหลงตัวเองไล่ลำดับไปเรื่อยๆ อนุมานเอาสืบเอา นะจนเข้าใจความเป็นจริงว่าสุดท้ายจิตแม้กระทั่งจิตไม่ใช่เรา เข้าใจขนาดนี้เลยนะ แม้กระทั่งจิตไม่ใช่เราแล้วยังไงแล้วยังไง ก็ปล่อยวางทุกอย่าง แต่ก็ไม่ได้วางในจิตเอง มันไม่ได้วางตัวจิตเอง เพราะว่าก็ใช้จิตเนี่ยที่มันยกสู่ระดับวิปัสสนา แล้วอ่ะนะ มีกำลังในวิปัสสนาแล้วก็เอาจิตไปพิจารณา นะครับไอ้ตัวจิตเนี่ยคือความหลงซ้อนรู้เลยบอกให้นะครับ นั่นคือครูบาอาจารย์จำนวนมากเลยนะที่ พิจารณาธรรมถึงที่สุดแล้วอ่ะ ปลงวางหมดแล้วอ่ะ พอละสังขารไปปุ๊บอ้าวเป็นพรหมเฉยเลย <laughs> เพราะติดตัวรู้ของตัวเองเนี่ยนะพรหมนี่คือมันเหลือแค่จิตผู้รู้ไง พรหมนะ เหลือจิตผู้รู้ นะครับ ถ้าเป็นแบบ จิตผู้รู้แบบอยู่ในองค์ฌานก็เป็นอรูปพรหมนะครับถ้าจิตผู้รู้ที่เจริญตัวเองอยู่ ยังมีคือยังพอมีกำลังในการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวได้บ้างอะไรเงี้ย ก็เป็นรูปพรหม นะ เพราะว่าพิจารณาไปพิจารณามามันก็ว่างติดอยู่กับว่าง ก็มันเป็นภูมิย่อยของพรหมอีกทีหนึ่งนึกภาพไหม อืมนั่นคือปัญหาของการพิจารณาธรรมคือตัวนี้แหละครับไปติดตัวพิจารณาเอง ติดตัวพิจารณาคือความหลงปรุงแต่งในตัวเองว่าเป็นจิตตัวจิตเรา แล้วปลงวางสภาวะอื่นหมดนะครับเหลือแต่จิตผู้รู้ ซึ่งมันเป็นมันเป็นภูมิของพรหม เข้าใจไหม อันนี้ก็อันนี้เราก็อธิบายให้เข้าใจกลไกมันนะครับส่วนจะรับได้รับไม่ได้ ไม่เรื่องผม <laughs> เรื่องคนฟังนะครับนะ ก็ตามนี้นะครับคือแล้วจะยังไงต่อ นะครับ <coughs> คือจิตผู้รู้ก็ต้องปลงทิ้งเลย ปลงยังไงปลงจิตอะนะเพราะมัน คือทุกคนจะมีความรู้สึกว่า เราคือคือเราจิตคือเราตลอดเวลาครับเนี่ย นั่นคือการรับรู้แบบไม่มีความเห็นความหมายไปเลยแบบสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็น รู้ไม่เอารู้อ่ะเห็นไม่เอาเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะ นั่นแหละแต่ว่ามันจะตัดตัวโมหะที่มันซ้อนรู้อยู่ นะครับเพราะว่าเนื้อหามหาสติเดิมเดิมเลยอ่ะ มหาสติปัฏฐานเนี่ย คือสติที่มันไม่มีโมหะซ้อนเนี่ย มันจะรู้แบบไม่มีความหมายในรู้อ่ะรู้แบบซื่อๆรู้แบบไม่มีความหมาย นะรู้แบบไม่เอาในรู้นั่นแหละมหาสติ แต่ในนี้คือไปพิจารณานี้ก็ติดเนี่ยความเห็นความหมายทั้งหมดเลย ติดในการปรุงแต่งทั้งหมดเลย นะเสร็จแล้วมันก็ไม่วางในจิตเองอืมเข้าใจไหม มันก็เลยกลายเป็นว่า ภาวนาไปเรื่อยๆมันกลายเป็นพรหม เพียบเลยนะครูบาอาจารย์ทั้งหลายนี่ไปไปติดอยู่ในชั้นพรหมเยอะมากนะครับนะ อืมบางส่วนก็ดีหน่อยก็ ติดอยู่ในชั้นพรหมสุทธาวาสเป็นอนาคามี แต่มันยังคามีอยู่ <laughs> มีตัวเองซ้อนจิตอยู่ นะครับแล้วก็ปลงวางไม่เป็นนะครับเออเข้าใจไหม อันนี้คืออันนี้คือสุดแล้วนะของ ของ <coughs> ของเนื้อหาเนี่ย คือปลงแต่จริงก็คือมันไม่ต้องไปผ่านการ อะไร ปฏิบัติก่อนเลยนะไม่ต้องเริ่มสมาธิสติก่อน คือแบบไม่มีความเห็นความหมายเรื่อยๆ <coughs> นะ มันก็คลายแล้วตัวหลงรู้เองตัวจิตเองนะครับ นะ พอคลายออกเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยมันจะจืดจางจางคลายจาก ไอ้ ความเห็นความหมายทั้งหลายไปเองมันจะไม่มี มันจะไม่อะไรกับอะไรไปเองมันจะไม่อะไรอาวรณ์กับอะไรไปเอง เข้าใจไหมตัดเลย นะเออ โอเคเนาะวันนี้ก็จบแล้วเรื่อง <coughs> นะการพิจารณาธรรมนะครับ ชี้ให้เห็นกันจริงๆว่า สุดท้ายมันจะพาไปอยู่จุดไหนนะครับนะ โอเคนะครับเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ